ช่วงนี้ไปพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะ ซึ่งก็เป็นคนแรกๆค่ะที่ออกมาเปิดโปงเรื่องของการฮั้วเลือกสวนะคะ หลังจากที่ทางกกต.ก็ขยับในการที่จะเรียกสว ยี่สิบสอง คนจาก ห้าสิบห้า คนที่เป็นชุดแรกมารับทราบข้อกล่าวหาในการฮั้วเลือกสวด้วย คุณสมชายอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสมชายคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณสมชายจริงๆแล้วเรื่องเรื่องฮั้วสวเนี่ยมีการพูดถึงมีการเรียกร้องให้กกต.ขยับในการตรวจสอบมาตั้งนานแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดกลายเป็น ดี เอส ไอ ที่ก็ถูกมองว่าเป็นการเชื่อมโยงกับเรื่องของการงัดข้อกันทางการเมืองแหละที่เป็นคนเอาหลักฐานไปให้กกต.ในการเรียกมาในครั้งนี้คิดว่าการขยับของกกต.ณขณะนี้ค่ะมันเร็วมันช้ามันทันกับสถานการณ์หรือไม่คะ
ก็ให้กำลังใจกกตนะครับ เพราะว่าท่านประกาศรับรองสวมา เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมเนี่ยจะครบหนึ่งปีอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าช้าไหมช้ามาก
อืม
ช้ามากมากครับ
ค่ะ
แทนที่กกตจะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองตั้งแต่ก่อน
อืม
รับรอง ซึ่งผมเนี่ย ในฐานะอดีต ที่เคยเป็นเลขานุการพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเป็นเลขาวิป และเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการติดตามการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ได้เคยเชิญ ผู้แทนกกตไปชี้แจงในคณะกรรมาธิการอย่างน้อยสองคณะ
อืม
ในวุฒิสภาว่าท่านต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และมีจุดอ่อนอย่างไรเช่นท่านปล่อยให้พรรคการเมืองภายใต้ชื่อกลุ่มการเมืองทั้งหลายเนี่ยออกไปรณรงค์หาเสียง
อืม
ด้วยการบอกว่าให้ไปสมัครเป็น voter แล้วเราก็เคยเตือนและบันทึกไว้ด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะเกิดพรรคการเมืองไปทำแบบเดียวกัน
อืม
กกตก็บอกว่าไม่มีกฎหมายห้ามความจริงกกตมีหน้าที่ห้ามหมดครับถ้าสงสัยว่าจะทำให้การเลือกนั้นไม่สุจริตและเที่ยงธรรม
อืมค่ะ
ดังนั้นถามว่ากกตช้าไหม ช้าและผมผิดหวังมากครับ
ค่ะ
เอาละวันนี้ท่านรับเรื่องแล้ว ถามว่าเหลือระยะเวลากี่วัน
อืม
จะครบหนึ่งปีเนี่ยเหลือไม่ถึงเดือนแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันพันกันหมดตั้งแต่สวระดับประเทศจังหวัดอำเภอ
ค่ะ
การขนคน และการที่ ดี เอส ไอ มีข้อมูล คนที่เกี่ยวพันกันเป็นหมื่นคน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน คนมี cell site โทรศัพท์เชื่อมโยงมีเส้นทางการเงินสัมพันธ์กัน
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย คน
ค่ะ
และจริงๆมีอีกมีมากกว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในการสมัครเนี่ยกกต.ปล่อยปละละเลยให้คนที่ขาดคุณสมบัติ
อืม
โดยให้รับรองกันเองเนี่ย เข้าไปเลือก และเข้าไปทำหน้าที่รับจ้าง
ค่ะ
โหวต จนกระทั่งคนที่ควรจะเป็นอาชีพ ตรงตามกลุ่มเนี่ยเช่นสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ
ควรจะได้สื่อมวลชนมากลับให้ปล่อยให้นักคนขับรถซึ่งขับรถ
ค่ะ
อืม
ติดป้ายแห่หนังอะครับ ไปสมัครกลุ่มสื่อมวลชนแล้วไปโค่นสื่อมวลชนตกครับ
อืม
ค่ะ
อืม
คนที่เป็น
คุณสมชายค่ะอืม
ครับ
งั้นคุณสมชายมองว่าถ้าเป็นในข้อดีของสวที่ถูกกล่าวหามองว่าเป็นข้อดีไหมคะในการที่จะไปชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในวันนี้ที่วันนี้ก็จะเริ่มเป็นวันแรกนะคะ
คนที่เป็น โอ้ ต้องเอาที่เราต้องให้ข้อข้อข้อดีครับต้องต้องให้ท่านไปชี้แจงครับอันนี้
ค่ะ
หลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ย
อืม
การกล่าวหาหรือข้อมูลที่ผมมีหรือที่ ดี เอส ไอ มีเนี่ยนะครับ เออ เป็นหลักที่ต้องพิสูจน์ซึ่งกันและกันอยู่แล้วเราต้องให้โอกาสสวทั้งหมดความจริงเนี่ยกกต.ถ้าทำเร็วกว่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเชิญมาได้เกือบหมดแล้ว
ค่ะ
นี่เพิ่งมาทำไง โดยดี
อืม
เอส ไอ ซึ่งเข้าไปเป็นคณะทำงานเนี่ยเขามีหลักฐาน
ค่ะ
ทั้งทางพิสูจน์ทาง เอ ไอ ซึ่งผมก็ได้รับข้อมูลมาแล้ว
ค่ะ
หลักหลักฐานการสมัครที่ผิด หลักฐานเส้นเงินสัญญาณโทรศัพท์การประชุมการนัดหมายการแต่งกาย
อืม
อืม
และการทำแบบจำลองทั้งหลายของ ดี เอส ไอ เนี่ย
ค่ะ
ผมได้ติดตามเนี่ยต้องชื่นชมนะครับ ดี เอส ไอ ทำงานได้เต็มที่ดีครับและอย่าให้การเมืองมาบอกว่าทำเพื่อต่อรองและฮั้วกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าคิดว่าหลักฐานที่ทาง ดี เอส ไอ มีทั้งในเรื่องของเส้นเงิน ทั้งในเรื่องของการจำลองโดยให้ เอ ไอ มาช่วยประมวลผลเนี่ยค่ะ จะสามารถเอาผิดได้จริงหรือไม่ แล้วที่สำคัญคือมันจะทันกับช่วงเวลาหรือเปล่าคุณสมชาย ที่บอกว่าก็เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมก็ครบหนึ่งปี มันจะทำให้คดีทั้งหมดมันตกไปเลยไหมคะ
แยกเป็นสองเรื่องที่ขณะนี้เนี่ยที่กกต.เรียกเนี่ยเป็นหมายหมายของกกต.
ค่ะ
แต่ ดี เอส ไอ เข้าไปเป็นคณะทำงานตามที่กกต.แต่งตั้ง
อืม ค่ะ
หลักฐานที่คณะทำงาน
อืม
ดี เอส ไอ นำเข้าไปในคณะ ของรองชนินด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็มีส่วนสำคัญเพราะ หน้าที่ของกกต.วันนี้ต้องเร่งเต็มที่
ค่ะ
นะครับให้เต็มฝีมือเหลือระยะเวลาแค่เดือนเศษเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าทำไม่ทำไม่สำเร็จผมเชื่อว่าจะมีคนไปดำเนินคดีกับกกต.กับเลขา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่ขั้นตอนกกต.ยังยาวอยู่นะครับกว่าจะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไต่สวนเสร็จกว่าจะส่งศาลฎีกาอะไรเนี่ยเหมือนที่คุณนันทนาจะไปยื่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเกิดความเสียหายเยอะไม่ใช่เฉพาะเรื่ององค์กรอิสระนะ
ค่ะ
ค่ะ
การพิจารณากฎหมายการกรองกฎหมายต่างๆ
ค่ะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าสว ไม่สุจริตตั้งแต่ต้น
อืม
แล้วเป็นโมฆะทั้งหมด หรือเป็นโมฆะบางส่วนเนี่ย ท่านมีส่วนในการไปลงความเห็นที่ อาจเป็นโมฆียะได้ทั้งสิ้น
อืม
ในส่วนที่ส่วนที่ ดี เอส ไอ เนี่ยอันนี้อายุความอีกนานครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ข้อหาฟอกเงิน
ค่ะ
ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยถ้าพบเส้นทางแล้วผมได้เห็นเอกสารบางส่วนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตรงกับข้อมูลที่ผมมีครับ
ค่ะ
อืม
และท่านยังทำได้เยอะกว่าผมอีกคือท่านใช้เครื่องมือและกลไกรวมถึงนำผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเข้ามาเนี่ยครับ
ค่ะ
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 ผมก็ได้เห็นข้อมูลนั้นว่า สามารถตรวจได้ครับแต่ให้ดีกว่านี้นะครับ
ค่ะ
กกต.ช่วยแก้ไขภาพพจน์ตัวเองหน่อย
อืม
เปิดหีบบัตร ออกมาครับทั้งบัตรเลือกตรงและบัตรเลือกไขว้
ค่ะ
ค่ะ
ท่านจะเห็นบัตรชุด ที่มาจากการโกงหัวกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ทั้งหมดทุกกลุ่มจริงๆครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ทำให้ประชาชนเห็นเลยว่าท่านเนี่ยดำเนินการเต็มที่ในการทำให้ สังคมได้รับทราบว่าท่านมีความเหมาะสมจะทำหน้าที่กกต.อยู่
ค่ะคุณสมค่ะ
ส่วนกรณีของคุณนันทนานะครับผมก็
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่ารวบรวมยากแต่ก็จะให้กำลังใจว่าพยายามให้ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ากกต.ทำเร็วเนี่ย
ค่ะ
ท่านส่งศาลฎีกาตามมาตรา
ค่ะ
หกสิบสอง เนี่ยศาลรับคำร้องไว้พิจารณาแล้วเนี่ย ผู้กล่าวหาที่เป็นสวเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วครับ
อืม อืมอืม
ค่ะ คุณสมชายค่ะ กรณีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเทียบเคียงกรณีของคุณทวีสอดส่องได้หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งให้คุณทวีสอดส่องเนี่ยยุติการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่กำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งสามารถที่จะมาเทียบเคียงกับกรณีที่หากว่าคุณนันทนาเนี่ยสามารถที่จะรวบรวมรายชื่อสวแล้วก็ยื่นร้องขอให้ศาลเนี่ยขอให้สองร้อยสวยุติปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการเห็นชอบบุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ตรงนี้คุณสมชายมองไงสามารถเทียบเคียงกันได้ไหมคะ
เทียบเคียงได้ครับแต่ว่าความหวังน้อยความหวังน้อยคือหาสวเปอร์เซ็นต์ให้กับคุณนันทนาครบยี่สิบเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะครบ
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ประการที่สองคือท่านส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งคดีนี้เนี่ยกกตชี้มูลต้องส่งไปศาลฎีกา
อืม
อืม
นะครับที่ท่านจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญด้วยด้วยเรื่องอะไร
อืม
นะครับอันนี้ผมคิดว่าไปศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยยากขณะเดียวกันเนี่ย ผมก็แปลกประหลาดใจที่สว สองร้อยท่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านรวบรวมรายชื่อกันเนี่ยส่งไปร้องคุณทวีใช่ไหมครับกับรองนายก
ค่ะ
ภูมิทุมธรรมเนี่ยได้ตั้งเกือบร้อยคนมั้งครับ
ค่ะ
แต่คดีสำคัญสำคัญที่ท่านมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะเช่นกรณีของนายกเนี่ย
ค่ะ
คดีที่ พี เอ็น ตัว พี เอ็น เนี่ย
อืม
เชื่อไหมครับว่าหาคนเซ็นชื่อยังไม่ได้เลย
อืม
แค่ยี่สิบคนนะกรณี
ค่ะ
อืม
เอาพายกอล์ฟเนี่ยผิด ค่อนข้างชัดนะครับเป็นที่ธรณีสงฆ์ หรือเอาพายไอ พี เอ็น นี่ก็ผิดครับเพราะว่าความผิดมันตั้งเก้าปีแล้วเนี่ยไม่มีใครนำรายชื่อสวไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติเลยครับ ผมผมเรียนฝากไปเลยครับว่าสวที่พยายามจะส่ง รายชื่อไปบอกว่าให้ไปหยุดเรื่องการเลือกองค์กรอิสระซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าเสียหายมากนะครับ
ค่ะ
รวมถึงกฎหมายเนี่ยท่านช่วยรวบรวมคนไปยื่นดำเนินคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี ในสองเรื่องที่ผมเอ่ย ให้ดูก่อนครับว่าท่านทำสำเร็จได้ไหมครับ
ค่ะ คุณสมชายอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของของการฮั้วเลือกสวอีกสักนิดหนึ่งอะค่ะ อย่างที่กรอบเวลาในการดำเนินคดีที่บอกว่าภายในหนึ่งภายในเดือนกรกฎาคมที่มันจะครบอายุในการทำงานหนึ่งปี แต่ตอนนี้เนี่ยกกต.เริ่มที่จะนับหนึ่งแล้วนั่นหมายความว่าการทำคดีนี้ยังสามารถที่จะดำเนินต่อได้หรือไม่ หรือว่าถ้าถ้าพ้นจากกรอบเวลาหนึ่งปีแล้วจะต้องล้มทุกอย่างแล้วก็สวก็สามารถทำงานได้ตามปกติเลยนะคะ
เคยมีคนทักเมื่อตอนเลือกสวสสปีหกสองหกหก ว่าท่านมีระยะเวลาการพิจารณาแค่หนึ่งปีเท่านั้นไม่งั้นท่านจะปล่อยผีหมดเลย
ค่ะ
เจ็ดสิบสามคดีที่อนุไต่สวนส่งขึ้นมาท่านท่านฟัน ไปเลือกใหม่แค่สี่คดีที่เหลือที่เหลือเนี่ยขณะนี้เนี่ย น่าจะลอยลอยตัวลอยตัวหมดแล้ว
อืมอืม
แต่ขณะเดียวกันขณะนั้นเนี่ยนะครับทางเลขาก็ดีประธานก็ดีถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่ามีอายุความ ตลอดการดำรงตำแหน่งเลยไม่เกี่ยวกับหนึ่งปี
อ๋อค่ะ
ผมก็อยากจะเชื่อท่านแหละครับแต่ผมก็ตั้งคำถามว่ากรณีสสคราวที่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากสี่คนในเจ็ดสิบสามคดีแล้วท่านดำเนินคดีใครอีกบ้าง
อืม
ซึ่งไม่มีครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ย เหลือระยะเวลาสิบกรกฎาคมอีกไม่กี่กี่วันเนี่ยสามสี่สิบวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านจะทำเสร็จทันได้อย่างไร
อืม
และถ้าท่านให้ท่านตอบเลยครับว่าท่านมีเวลาหนึ่งปีหรือมีเวลามากห้าปีตามวาระสว
อืม
เอาให้เคลียร์นะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านตอบคนละอย่างกันทุกครั้ง
อืม
นะครับท่านอาจจะตอบว่าให้หมดสิบกรกฎาคมเพราะอะไรเพราะจะได้ไม่ต้องทำคดีเพิ่มอีกใช่ไหม นี่คือคำถามผมนะ
ค่ะ
กกต.ใช้ดุลพินิจ หรือใช้การแถลงให้สังคมได้รับทราบอย่างชัดเจน
ค่ะ
ว่าท่านมีเวลาทำต่อเนื่องไปอีกไหมหลังจากเกินสิบกรกฎาคมซึ่งผมมีความเห็นว่าถ้าเป็นคุณสมบัติการได้มาไม่ว่าจะถือหุ้นสื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณสมบัติที่ขาดตั้งแต่ต้นที่เคยติดคุกมาอะไรมาเนี่ยนะครับแล้วยังไม่พ้นสิบปีเลยเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พวกนี้ยังมีอายุความครับ
อืมค่ะดังนั้นก็
ส่วนกระบวนการได้มาซึ่ง
ค่ะ
การตั้งข้อกล่าวหาของอนุชุดยี่สิบหก กับคณะกรรมการกกต.เนี่ย
ค่ะ
จะใช้ ข้ออ้างเรื่องหนึ่งปีเนี่ยก็ต้องอธิบายให้ชัดครับ
อืมค่ะ
ว่าทำไมใช้หนึ่งปี
ค่ะ
ครับ